อุ้ยของห่อน
ก็แล้วกันพี่น้อง นี่ก็เขา หนาหนาวแล้วล่มบ่อยๆเดี๋ยว
ลมพัดตึง
เออ นี่เขาแรง ลาบเนื้อ ลาบล้วนเนื้อสุก ทอดไข่ นี่เขาทาบ่ ลาบสุกเขา
เอาท่าเลย เอาท่าเลย
อากาศพิน
อืม ของกัน เราก็ลำบากคน
อืม ผู้เฒ่าได้ลาบนกกระทา กินกับพ่อใหญ่อยู่น่ะ
อืม
แต่นกกระทาบ่
อืม
นกกระทาเอามาแต่ ตลาดนัด
อืม
อืม
ตัวละสามสิบห้าบาท
หายากหายาก
นกกระทาเขาเลี้ยง
อืม แล้วเขาเลี้ยงไข่เนาะ
อืม ลาบเนื้อเขาก็แซ่บคือกันล้วน
แซ่บแซ่บ
ล้วนพ่อสำลา
ลาบเนื้อแซ่บ
เออ
กินกับ พริกดิบ
บ่ให้มันสุกคักนะ
พริกดิบกับ อันนั้นกระเทียมเนาะใส่สดๆเลย นกเจ้ามาเต็มอยู่นี่จริงๆไม่ให้มาจัดการเลย
นก
นกเจ้า
โอ้นกเจ้า
นกกระสาขาหยาบ
อืม
มากินปลา ไม่ใครไปเอามา เอามาผัดเผ็ดกันเนาะ มาผัดเผ็ด ผัดเผ็ดกรอบๆเอามาทอดกรอบ โอ้ยลมพัดเต็มเยียเลย ลอยกระทงสิบหนาวโต
หนาว
ไม่คุย
อืม ยังกูจะบัดเฮาอ่ะแปลกเรื่อง
บ้านเฮาก็จัดคือเก่าหนา
แปลกเรื่องเอา
มันบ่ได้เกี่ยวกันมันวงในเขาคุยกัน
อ๋อ
เหมือนกับว่าจังเลย อืมวงในอบตเขา
อืม
ไม่เกี่ยวมัน
เขาขอใหญ่บ่ เขาขอใหญ่ที่
อ่า เขาอยากจัดคำบาอยู่แล้ว
เขาคิดว่า มันคนสิบ่ค่อยหลายคันมาวัดเรา
บ้านเฮาหลายกว่าหมู่
บ่
หลายกว่าคำบาหลายเท่า
หลายบ่หลายแห่ง
มันเป็น
เขาเขาบ่เคยมา
มันเป็นจุดศูนย์กลางเนาะ
ยกกุศลเนาะ
อืม
เขาบ่เคยมา
แต่ว่า เขาก็บ่อยากมา
คำบาเขาบ่อยากมาอยู่แล้ว
คืออบตวานละหมู่บ้านเขาบ่ได้เอาเข้าวัด มันบอก
อืม ลมเหนือก็จัดปกติอยู่แล้วหลังเขาอยู่แล้ว
อืม
คืออบตนี่จัดมือหนึ่ง มือหลังมากอะทางวัดก็จัดนะ
จับจับไปซื้อจับเปิดตำแหน่งไม่ซื้อนะคนดอยซื้อ
งานก็จัดปกตินะ
มันว่าสิ มีงานมีการเนี่ยบึก
อยู่ดีนะต้นใจก็ทมเหนือคุยกัน ครับอยู่ที่เจ้าของเสนอ เจ้าของมาเสนอ งานที่ผ่านมา เจ้าของได้เสนอ ถ้าจะทางงานนี่ถ้าเจ้าของเสนอนี่ คืองานขึ้นคือเรา
เออไม่อย่างไร
เอ้า เจ้าของเป็นตัวตั้งตัวตีเนาะ
อืม
แล้วก็สนับสนุนทุกอย่าง ออกกัน ระหว่างช่วยกัน อยู่ที่น่าสนใจก็เราเหนืออยู่จักบอขนาดถึงอยู่กับชาวบ้าน
ไม่ใช่
ปีไหนห้องจัดแห่ง บ้านเฮาเรา
ปีกูจับปีกูจับ
บ่ได้คุยกันเนาะ
คือมันมีแต่เอามาเดียว เอาเดี๋ยวเนี่ยเอามา
บ่ วีลานั้น อาตมาใหม่บ่ทันฮู้อิหยังนำเขาหรอก จัดงานคือเก่านะเข้าใจบ่ประกวดคือเก่า
แม่น
เอา ลำวงลำหยังมาคือเก่านะ หนังมา โมโหตอนซ้ายไปเห็น ป้ายเปิดเขาเป็นคนเฮ็ดเองเนาะ เฮ็ดติดเองครับ
อืม
แล้วเงินรางวงรางวัลเท่ากับว่ากรรมการกันผู้ใดรับผิดชอบ
อืม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบริเกี่ยวกับบัตรเลย บริเกี่ยวกับ
โดย
แม่บ่ล่ะ
อืม
งานมันออกมาไหลอยู่ที่ ว่าผู้ใดสิเสนอแผนงานขึ้นมาผู้ใดสิเสนอออกแบบงานแผนงานขึ้นมา เกี่ยวกับไปฟังว่ากรรมการที่จัดนั่น ตอน ก็คือแผนงาน